วันนี้อาจจะพูดถึงเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ เป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวประท้วงรัฐบาล ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นมาจากเหตุการณ์รัฐประหาร 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2534 รสช.ได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลซึ่งมีพลเอกชาติชายชุณหะวัณเป็นนายกรัฐมนตรี โดยมีเหตุผลหลักว่ามีการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างหนักในรัฐบาล และรัฐบาลพยายามทำลายสถาบันทหาร โดยมีหัวหน้าคณะคือพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้น ภายหลังการรัฐประหารได้เลือกอานันท์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นก็ได้มีการร่างรัฐธรรมนูญจนมีการเลือกตั้ง ผลปรากฏว่านายณรงค์วงศ์วรรณหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมได้รับการสนับสนุนจากบุคคลในคณะรสช.ได้คะแนนมากที่สุด แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ เนื่องจากถูกรัฐบาลสหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำจากความใกล้ชิดกับหัวหน้านักค้ายาเสพติดทำให้พลเอกสุจินดาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ซึ่งเป็นการตระบัดสัตย์ที่เคยกล่าวไว้ว่าจะไม่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จนได้รับฉายาว่าเสียสัตย์เพื่อชาติจากสื่อมวลชนในเวลานั้น และในห้วงเวลานี้เองได้เกิดพรรคเทพพรรคมารเป็นคำที่สื่อมวลชนใช้เรียกกลุ่มพรรคการเมือง ในเหตุการณ์พฤษภาทมิฬที่แบ่งแยกเป็นสองฝ่ายชัดเจน พรรคที่ถูกเรียกว่าพรรคเทพคือพรรคที่ประกาศตนเป็นฝ่ายค้าน ไม่สนับสนุนการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาคราประยูรผู้นำคณะรัฐประหารรสช.ในขณะที่พรรคมารคือพรรคที่สนับสนุนพลเอกสุจินดาคราประยูรจากผลดังกล่าวทำให้ประชาชนหลายส่วนไม่พอใจในวงกว้าง เนื่องจากก่อนหน้านี้มีการทักท้วงการโต้แย้งเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาใหม่ ว่าไม่มีความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ได้ถูกประกาศใช้ และนั่นนำไปสู่การประท้วงทั้งการอดอาหาร การเดินขบวน และการชุมนุมในสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร ทำให้รัฐบาลพลเอกสุจินดาใช้คำสั่งสลายการชุมนุม เกิดการปะทะขึ้น มีการใช้กระสุนจริง ทำให้ประชาชนเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลางในเขตตัวเมือง เป็นนักธุรกิจหรือบุคคลวัยทำงาน แตกต่างจาก 14 ตุลาในอดีต ซึ่งผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เป็นนิสิตนักศึกษา ประกอบกับมีการใช้มือถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการติดต่อสื่อสารในครั้งนี้ เหตุการณ์พฤษภาทมิฬนี้จึงได้ชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าม็อบมือถือ ในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชได้ทรงรับสั่งให้พลเอกสุจินดาคราประยูรและพันตรีจำลองศรีเมืองเข้าเฝ้า โดยทรงพระราชทานพระราชดำรัสแก่คณะผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ซึ่งได้มีการเผยแพร่ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ทรท.หลังจากนั้นอีก 4 วัน พลเอกสุจินดาจึงได้ประกาศลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี และนายอานันท์ปันยารชุนได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ก่อนการเลือกตั้งในเวลาต่อมา วันที่ 13 กันยายนมีการเลือกตั้งใหญ่ทั่วประเทศ พรรคประชาธิปัตย์ได้รับคะแนนเสียงมาเป็นลำดับหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งนายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 ของประเทศไทย